ลับหลังคุณเขามีเอาคุณไปพูดหรือว่าไปนินทาอะไรบ้างไหมนะคะ ก็เป็นคลิป random นะคะ เดี๋ยวมาเช็ค energy พลังงานกันก่อนเนาะ ถ้า energy ตรงพลังงานตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้า energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้เป็นคำทำนายที่สื่อถึงคุณโดยตรงนะคะ ไหนขอดู energy หน่อยนะคะ เป็นอะไรยังไงบ้างคะ ตัวคุณเป็น คนที่รักการเดินทางอะค่ะ เป็นคนที่รักอิสระ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณจะเชื่อใน ความคิดแรกของตัวเอง เชื่อในเซนส์อะเชื่อในอะไรบางอย่างที่ คือคุณมีความเชื่ออะไรที่คนอื่นเขามักจะแบบว่า คือมันทำให้คนอื่นเขาแปลกใจอย่างนี้ดีกว่า จากหน้าไพ่อะนะคะ energy ของตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีความคิดอะไรที่มันแปลกใหม่ เป็นคนที่บางคนที่เก่งเกี่ยวกับในเรื่องของ IT นะ ค่อนข้างที่จะเก่งกับอะไรอย่างนั้นเลย บางคนเนี่ยชอบแบบศึกษาพวกดวงดาว บางคนเนี่ยเชื่อในจักรวาลนะคะ คือแน่ๆแล้วว่า เป็นคนที่เชื่อหรือว่าศรัทธาบางอย่าง อาจจะไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ แต่ว่าคุณจะเชื่ออะไรบางอย่างศรัทธาบางอย่าง คนที่ คุณกำลังคิดถึงในตอนนี้เนี่ย เขาเอาคุณไปพูดในทางเสียหายหายหรือเอาคุณไปนินทาอะไรบ้างไหม ขอดูบรรยากาศก่อนนะคะ ตัวคุณเป็นอะไรยังไงกับเขาบรรยากาศในความสัมพันธ์อะไรยังไงกันขึ้น นะคะ เป็น High Priestess เป็น5ถ้วยนะคะ10ดาบ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการจบกันไปแล้ว มีการแยกย้ายกันไปแล้ว แล้วก็อาจจะมีการคุยกันบ้างนะคะ ประปราย แต่ว่าแน่ๆแล้วว่า มีการเสียใจกันเกิดขึ้นเนาะในความสัมพันธ์ มีการจบกันไปแล้วนะคะอ่ะ น่าจะหมายถึงคนเก่าแล้วแหละนะคะ คนคุยเก่าก็ได้นะคะ เพื่อนเก่าก็ได้ แฟนเก่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เช่นกันไหนมาดูหน่อย เขาเอาคุณไปนินทาอะไรเสียหายๆบ้างไหม The Emperor Page of Swords อ่ะโอเค ขอดูใต้สำรับนะคะ ใต้สำรับเป็น Strength อ่ะ จากหน้าไพ่นะคะ ในตอนนี้เนี่ย เขาไม่ได้เอาคุณไปนินทาในเชิงเสียหายหายหรือว่าในเชิงที่มันไม่ดี แต่ว่าเวลาที่เขาพูดถึงคุณกับเพื่อนของเขาหรือว่ากับคนรอบข้างของเขาอะค่ะ เขามักจะพูดว่าคุณอะเป็นคนที่ดื้อ คุณเป็นคนที่ไม่ฟังเขา แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆ แต่ว่าถ้าเชื่อแล้วก็คือจะปักใจเชื่อกับสิ่งนั้นไปเลย คุณเป็นคนที่ดื้อ เอาแต่ใจ <laughs> ใจร้อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะ สิ่งที่เขาพูดถึงคุณอะเขาพูดถึงคุณในลักษณะที่ เขารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่รักเขาอะค่ะเป็นคนที่รักเขาไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะ สถานะเพื่อนหรือสถานะอะไรก็ตามอะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่รักเขาแล้วก็เป็นคนที่พยายามปกป้องพยายามดูแลเขาได้ดีมากๆแต่ว่าอาจจะเป็นการปกป้องหรือเป็นการดูแลในรูปแบบของคุณแค่นั้นเอง คือในรูปแบบของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนปกติทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะรูปแบบของคุณอาจจะหมายถึงคนที่ ไม่พูดอะไรเลยแต่ลึกๆแล้วคือเป็นห่วงนะหรือว่าในทางกลับกันอาจจะบนแต่ว่าลึกๆแล้วก็คือรักนะอย่างเงี้ยค่ะ คือเขารับรู้นะเวลาที่คุณ พยายามปกป้องหรือว่าพยายามแสดงออกถึงความรักที่คุณมีให้เขาว่าเขารับรู้ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ได้บอกว่าฉันรักเธอนะอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะไม่ได้พูดแบบนี้ตรงๆแต่ว่าเขารับรู้ในสิ่งที่คุณแสดงออก แล้วมีอีกไหมคะเขาไปพูดอะไรยังไงอีกไหม เขาอ่ะบอกว่าคุณอ่ะคือโลกที่สดใส คุณคือคนที่สดใสมี energy ที่สดใสมากๆนะคะวันใดวันหนึ่งถ้าที่เขาแบบเศร้านอยเสียใจ พอเขาได้มาคุยกับคุณอ่ะเขาจะหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะเขาจะรู้สึกว่า คุณคือคนที่แบบมีพลังงานที่ดีมากๆอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วเหมือนแบบ ดึงดูดความโชคดีตลอดเวลาเลย energy จากหน้าไพ่นะคะจะเป็นประมาณนี้นะ